มาเริ่มกันด้วยข่าวที่ฟินแล้วก็จิ้นแบบจิกหมอนขาดกันไปเลยคุณผู้ชมของหนุ่มไมค์พิรัชต์นะคะที่เจ้าตัวเนี่ยออกมาเผยว่ายอมแพ้ให้กับรอยยิ้มแพรวๆของพีพีกฤษฏ์ค่ะ ทั้งฟินทั้งแอบจิ้นกันไม่น้อยค่ะ หลังจากที่หนุ่มไมค์พิรัชต์นะคะมีโอกาสได้ร่วมงานใน เอ็ม วี เพลงลังเลของพีพีกฤษฏ์อีกทั้งค่ะมีการบุกไปเซอร์ไพรส์ถึงในงานแฟนมีตติ้งโดยงานนี้หนุ่มไมค์เองก็เอ่ยชมไม่หยุดบอกว่าพีพีเนี่ยทั้งน่ารักแล้วก็มีเสน่ห์มาก จากที่ได้ร่วมงานกันและที่สำคัญเลย แพ้รอยยิ้มของเจ้าจิ๋วพีพีอีกด้วยค่ะ
พอได้ไปทำงานกับพีพีแล้วน้องก็น่ารักมาก แล้วก็ตัว เอ็ม วี เนี่ยออกมาดูดีเลย แล้วก็ก็ชอบด้วยเลยครับผมก็เป็นอะไรที่ท้าทายดีเป็นครั้งแรกที่เป็นพระเอก เอ็ม วี ครับยังดีที่มีเวิร์กช็อปวันนั้นไม่งั้นตอนไปถ่าย เอ็ม วี ผมน่าจะเล่นยากอยู่เหมือนกัน แต่พอเล่นเล่นไปเนี่ยน้องเขาก็แบบว่าด้วยความ nice ด้วยแล้วก็ความ friendly ของน้องด้วยเนี่ยเราก็แบบ relax ขึ้นใช่ก็เวลาน้องเขายิ้มน้องเขาอารมณ์ดีคือน้องเขาเป็นคนอารมณ์ดีเวลาอยู่ในกองเนี้ยคือทุกคนก็จะอารมณ์ดีตามไปด้วยเลย
เป็นการแพ้รอยยิ้มของพีพีไปเลยหนึ่งตัวใช่ไหม
อ่าใครๆก็แพ้แหละครับ
เคมีเข้ากันมากๆ อยากจะเห็นซีรีส์หรืออะไรที่แบบมันเยอะกว่านี้ไหมได้ยินได้ยินกระแส
โอ้ซีรีส์เหรอฮะก็จริงๆก็น่าสนใจ <laughs> ก็อยากเห็นเหมือนกันฮะ
พี่ไม้วายได้อยู่นะ
ได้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 
ได้ใช่ไหมไม่ติดใช่ไหมวายพี่